นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องเพื่อนชอบเลี้ยงขนมจนแม่เขาเตือนว่าให้เลือกคบเพื่อนด้วยมีคนมาปรึกษาว่าหนูอยากปรึกษาเรื่องเพื่อนค่ะคือกลุ่มหนูจะมีกันอยู่4คนเวลาเรียนหรือพักกินข้าวก็จะอยู่ด้วยกันตลอดจะมีเพื่อนคนนึงดูเป็นคนเรียบร้อยไม่ค่อยพูดเวลาใครพูดอะไรก็จะไปตามเขาอะทุกๆวันเวลากินข้าวเพื่อนคนนี้จะซื้อน้ำเลี้ยงตลอดพอจะเอาเงินให้เขาก็บอกไม่ต้องแล้วก็จะชอบเลี้ยงอะไรหลายๆอย่างให้กับคนในกลุ่มรวมถึงตัวหนูด้วยค่ะแล้วมีอยู่วันหนึ่งอยู่ๆคนที่ชอบเลี้ยงก็คุยแชทกับเพื่อนอีกคนนึงในกลุ่มที่ชอบทำตัวแรงๆเพราะโตกับพวกหนู1ปีแต่มาเรียนซ้ำคุยประมาณนินทาค่ะเช้าวันต่อมาหนูยืมโทรศัพท์คนที่เงียบๆเล่นแล้วก็ไปเห็นบางอย่างค่ะและมีอยู่วันหนึ่งหนูไปซื้อกีตาร์กับเพื่อนคนที่เงียบๆแต่ใช้เงินหนูจ่ายไปค่ะหนูก็ถ่ายลงสตอรี่พอเพื่อนคนที่แรงๆเห็นก็ทักไปหาเพื่อนคนที่ไปซื้อกีตาร์กับหนูประมาณว่าซื้อให้มันเหรอแล้วเพื่อนคนนั้นก็ตอบไปว่ามันซื้อตังมันเองเพื่อนคนที่แรงๆก็พูดเหมือนอิจฉาค่ะเหมือนกลัวที่เพื่อนคนที่เงียบๆจะไม่ซื้ออะไรให้ตัวเขาและมาซื้อให้หนูแทนเพื่อนคนนี้เลี้ยงทุกคนในกลุ่มเยอะมากๆจนหนูยอมรับเลยค่ะว่าหนูก็เคยตัวไปแล้วเหมือนวันสองวันที่ผ่านมาหนูนัดกับเพื่อนคนที่เงียบๆไปยืดผมเป็นเพื่อนหน่อยแล้ววันนั้นเพื่อนคนที่แรงๆกับคนที่หนูนัดและเพื่อนในกลุ่มอีกคนหนึ่งเป็นคนที่ไม่ขึ้นเรียนค่ะหนูไปเรียนอยู่ในกลุ่มคนเดียวสักพักหนึ่งอยู่ดีๆเพื่อนคนที่เงียบๆก็ทักมาบอกว่าไปไม่ได้แล้วนะทั้งๆที่นัดเย็นวันนี้หนูไปเห็นในไลน์ค่ะว่าเพื่อนคนที่เงียบๆคนนี้ทักไปบอกคนแรงๆว่ามึงช่วยกูบอกหน่อยนะกูไม่อยากไปแล้วตอนแรกที่หนูยังไม่เห็นที่พวกเขาคุยกันในไลน์หนูก็พอเข้าใจค่ะกลัวเพื่อนจะกลับเย็นก็เลยโทรไปยกเลิกไม่ได้ไปแต่เหมือนเพื่อนคนนี้จะโดนปั่นหัวอะไรไม่รู้อะค่ะหนูไปเห็นแชทที่เพื่อนคนนี้คุยกับแม่เกี่ยวกับเรื่องคบเพื่อนแล้วก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องเงินนี่แหละค่ะที่แม่เขาบอกกับคนนี้ก็ประมาณว่าให้เลือกคบคนดีๆเหมือนแม่เขาจะรู้ว่าลูกเขาเอาเงินมาเลี้ยงเพื่อนแต่อีก2คนนั้นน่าจะทำให้เหมือนเข้าใจว่าเอาเงินมาเลี้ยงหนูคนเดียวพอแม่เขาคุยกับ2คนนั้นค่ะแล้วก็แกล้งทำเป็นไม่รู้เหมือนทำตัวปกติแต่ที่หนูไม่ชอบคือเขาเหมือนไปพูดกับแม่เพื่อนคนที่เงียบๆว่าหนูเป็นคนขอเงินลูกเขาทั้งๆที่ลูกเขาเป็นคนให้ทุกอย่างและซื้อทุกอย่างให้เองค่ะหนูอึดอัดมากเวลาอยู่กับพวกนี้ค่ะหนูรู้สึกไม่ชอบแต่ต้องอยู่เฉยๆหนูรู้ทุกอย่างแต่แกล้งทำเป็นไม่รู้หนูต้องทำยังไงดีคะเรื่องราวทั้งหมดค่อนข้างยาวสักนิดหนึ่งแต่ว่าเขาค่อนข้างเล่าละเอียดมากๆแล้วผมก็อยากจะช่วยในสิ่งที่เราควรจะช่วยในเรื่องนี้อย่างแรกเลยคือเราต้องตั้งสติเรื่องราวทั้งหมดเรารู้อยู่คนเดียวจริงๆเพื่อนทั้งสองคนก็รู้อยู่แก่ใจแต่เขาไม่ได้พูดออกไปทั้งหมดเหมือนเขาพยายามโยนความผิดให้กับคนอื่นเพราะว่าเขาอาจจะอยากให้คุณรับปัญหานี้แต่เพียงผู้เดียวสิ่งที่คุณต้องทำเลยก็คือพยายามบอกความจริงกับเขาความจริงเป็นสิ่งไม่ตายยังไงก็บอกไป เราพยายามทำอะไรก็ได้เพื่อตัวของเราเองก่อนที่มันจะสายเกินไปผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าบางครั้งเพื่อนที่ชอบเลี้ยงคนอื่นอาจจะไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรแค่อยากให้ทุกคนรักเขาและสนใจเขาบ้างก็แค่นั้นบางทีอาการของการเลี้ยงคนอื่นเนี่ยมันคืออาการที่เราอยากที่จะเอาชนะใจเขาเราอยากให้เพื่อนมีความสุขในการที่เราสามารถที่จะทำได้และก็รับมือกับมันได้บางครั้งมีความสุขมากๆในการที่เราใช้จ่ายเพื่อคนอื่นเพราะมันคือเงินของเราเราอยากเอาเงินของเราที่มีเนี่ยให้คนอื่นมีความสุขหรือเบื้องหลังเบื้องลึกเนี่ยเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าคุ้นชินกับการที่เสียสละหรือเปล่าเขาอยู่กับกลุ่มไหนเขาก็ต้องเป็นคนเลี้ยงอยู่ตลอดพอเขามาอยู่กลุ่มคุณเขาก็เลยรู้สึกว่ามาฉันเลี้ยงเองแล้วก็แน่นอนว่าพอทุกคนเกิดความเคยชินเกิดความคุ้นชินและเราก็รู้สึกว่ามันไม่เรื่องปกติเพื่อนคนนี้มาเลี้ยงฉันก็โอเคกับสิ่งที่เขาเลี้ยงนั่นแหละฉันก็ไม่ต้องไปพยายามบอกเขาหรือว่าปฏิเสธบางคนมีหนำซ้ำเคยเป็นนิสัยเหมือนโดนสปอยบ่อยๆโดนเอาใจบ่อยๆเราก็ติดเป็นนิสัยซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ดีแน่นอนเพราะว่าทุกคนยังเป็นนักเรียนทุกคนยังหาเงินไม่ได้ด้วยตัวเองเงินทั้งหมดเราอาจจะบอกเพื่อนก็ได้ว่าเฮ้ยแกเก็บเงินไว้บ้างนะออมเงินไว้บ้างแล้ววันหนึ่งแกก็เอาเงินออมเนี่ยไปซื้อในสิ่งที่แกอยากได้แกเลี้ยงพวกเรามาเยอะแล้วนะการแสดงสปิริตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเราควรจะทำด้วยมันจะมีบางคนที่เห็นผลประโยชน์จากตรงนี้และใช้ความเสียเปรียบได้เปรียบอยู่ตลอดเวลาถ้าเรารู้ว่าเพื่อนเลี้ยงเยอะแล้วความเกรงใจจึงสำคัญผมไม่เคยชี้แนะใครให้ทุกคนเห็นแก่ตัวผมอยากให้ทุกคนเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างเขาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้ใช่เราอาจจะรับไว้สมมุติเป็นวันเกิดเป็นวันครบรอบในการที่เป็นเพื่อนกันหรือวันพิเศษอื่นๆอะไรก็ตามแต่สิ่งที่คุณต้องระลึกรู้อยู่เสมอก็คือการตอบปฏิเสธบ้างความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีการที่เรารับทุกอย่างมาตลอดเวลาไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะทำการที่เราเป็นผู้รับเราควรจะเป็นผู้ให้ด้วยเราจะสังเกตว่าผู้รับกับผู้ให้ความสุขจะลดหลั่นกันมากหลายคนชอบเป็นผู้รับเพราะว่ารู้สึกไม่เสียอะไรแต่เราลองกลับกันสิบอกเพื่อนคนนี้ว่าเฮ้ยแกไม่ต้องให้ฉันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันเลี้ยงแกคืนบอกแบบนี้เพื่อนคนที่เขาให้บ่อยๆเขาอาจจะดีใจด้วยก็ได้ว่าเฮ้ยเพื่อนฉันเลี้ยงฉันด้วยฉันเลี้ยงเขามาตั้งนานทำไมเขาเพิ่งมาบอกฉันล่ะว่าเขาจะเลี้ยงฉันอะไรแบบนี้เป็นต้นคำว่าความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีคำนี้เป็นจริงเสมอหากเรารู้ชัดแล้วการตอบปฏิเสธไปก็จำเป็นอย่างยิ่งเหมือนกันอย่างที่ผมบอกไปว่าทุกคนควรจะมีความเกรงใจไม่ว่าอะไรก็ตามเรารับมากพอแล้วเราจงเป็นผู้ให้นี่คือสิ่งสำคัญคนที่พยายามใส่ร้ายเราหรือพูดความจริงไม่ทั้งหมดก็ช่างเขาไปวันหนึ่งความจริงย่อมปรากฏเด่นชัดขึ้นความจริงเป็นสิ่งสูงสุดอยู่แล้วผมอยากจะแนะนำและก็ตักเตือนคนที่พยายามใส่ร้ายคนอื่นให้คุณหยุดเถอะมันไม่มีประโยชน์เลยการที่คุณกำลังทำแบบนี้ รังแต่จะทำให้ชีวิตคุณแย่ลงเวลาความจริงปรากฏขึ้นคุณจะเป็นผู้ร้ายดีๆนี่เองคุณจะต้องโอบกอดกับความเจ็บปวดที่คุณเคยสร้างเอาไว้กับคนอื่นยิ่งคุณใส่ร้ายคนมากเท่าไหร่ยิ่งเรื่องราวเหล่านี้มันไม่เป็นจริงมากเท่าไหร่คุณจะยิ่งเจ็บปวดกับคำพูดเหล่านั้นที่มันกลับย้อนคืนมาหาที่ตัวของคุณเองมันไม่ใช่แค่คำว่าใส่ร้ายหรอกมันคือทุกๆเรื่องในการที่คุณทำบาปหรือคุณทำความไม่ดีคุณจงระลึกอยู่เสมอว่าทำอะไรก็ได้อย่างนั้นคุณเป็นคนชอบโดนคนอื่นใส่ร้ายเหรอก็คงไม่ใช่คุณจงอย่าทำแบบนี้กับคนอื่นแล้วใครที่โดนใส่ร้ายก็ปล่อยเข้าไปความจริงคือความจริงคุณไม่จำเป็นต้องกังวลเลยว่าความจริงจะแปรผันไปตามบุคคลใดบุคคลหนึ่งคุณรู้อยู่แก่ใจว่าสุดท้ายแล้วฉันก็คือทำแบบนี้ลงไปฉันไม่เคยมีเจตนาร้ายกับเพื่อนคนนี้เลยนะทุกครั้งที่ฉันมองว่าเขาเลี้ยงฉันก็เกรงใจอยู่แหละแต่ฉันก็รู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรแต่วันนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วแม่เขาเริ่มเตือนลูกเขาว่าให้เลือกคบเพื่อนบ้างสิ่งเหล่านี้มันกำลังสะท้อนว่าแม่กำลังมองเพื่อนๆหรือมองตัวคุณเนี่ยไปในแง่ลบสิ่งที่คุณต้องทำก็คือเปลี่ยนแปลงตัวเองแสดงสปิริตให้ได้ว่าเราไม่ต้องการให้เขาเลี้ยงนะเราเลี้ยงเขาคืนอะไรแบบนี้เป็นต้นสุดท้ายนี้การจะวัดใจว่าเราอยากคบเพื่อนคนนี้ต่อเราก็จำเป็นจะต้องแสดงศักยภาพว่าโอเคคืนเงินแม่เขาไปแล้วบอกว่าเงินที่เพื่อนเลี้ยงหนูมามีทั้งหมดเท่านี้สิ่งที่คุณต้องแสดงสปิริตก็คือเราพยายามคืนเงินกับแม่เขาไปเราอาจจะไม่ต้องบอกเพื่อนก็ได้ว่าโอเคฉันคืนเงินนะแม่แกได้สบายใจเพื่อนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ต้องหรอกแม่ฉันก็พูดไปอย่างนั้นแหละแต่ในความเป็นจริงแล้วการทำแบบนี้ทำให้แม่เขารู้จักคุณมากขึ้นว่าใครกันแน่ที่เป็นผู้ร้ายตัวจริงคนที่ใส่ร้ายคุณหรือกับกลายเป็นคุณที่แสดงความจริงใจให้กับแม่เขาว่าเขาอยากจะคบเพื่อนคนนี้จริงๆอยากจะคบลูกของคุณแม่อะไรแบบนี้เป็นต้นสิ่งเหล่านี้มันกำลังจะสะท้อนว่าภาพทั้งหมดที่แม่เขาคิดกับคุณอาจจะกลับตาลปัตรไปเพราะว่าเขามองเห็นอีกมุมหนึ่งของคุณเขาเห็นสิ่งที่คุณพยายามจะคืนเงินในสิ่งที่ลูกเขาเลี้ยงไปโดยที่ว่าเราแสดงศักยภาพของเราว่าหนูสามารถคืนได้แค่นี้นะคะคุณแม่เพราะว่าหนูเอาเงินของเพื่อนคนนี้มาประมาณนี้ค่ะแล้วหนูก็มีเงินเก็บประมาณเท่านี้ด้วยสิ่งเหล่านี้มันทำให้เราเห็นอะไรบางอย่างในตัวของความสัมพันธ์นี้สิ่งเหล่านี้จะต้องเกิดขึ้นและก็ต้องเป็นไปต่อไปในอนาคตมันจะยิ่งหนักและรุนแรงมากขึ้นคุณจะต้องมีสติแล้วก็ค่อยแก้ไขไปทีละเรื่องความจริงคือความจริงและก็จงมีจุดยืนในความดีเชื่อมั่นในความดีและเราก็จะมีความสุขไปกับมันผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ